ăn oh, trái thì hao dám lẻo nó biết hút lang để hút tô สบายดีเนาะผีดอกกงไกว้สุขสุขคนเมย์บอเปหน่อยสิพากี่พาดหองไปเบิ่งยามเป็ดเนาะดูว่าไปเนกระเป็ดน้ำหอมเนาะเป็ดหาหัวล่างเนาะตอนนี้เขากำลังยาง่าชิฮอดหน้าเลยนะเพื่นเนาะนี่ร่าังที่งถือกีบบอเนาะเป็ดพกล่างสวัสไปดีนะทุกคนเนาะสวัสดียามเสาร์เวลาห้าโมงสิบนาทีเนาะมายามเป็ดเขาบีลังจ่ายยางออกมาแต่บ้าน

น um ี่นี่นีเผาได้พี่น้องตอนนี้งแล้วพี่น้อสามเ้ากลาพี่น้องโอ้มม มีเจับกองนะครับพี่น้องเอ้ยเอาใส่ไว้หน้าหนองบัวน้องเลี้ยงเป็ดเนาะไอสิบมาณนี่แหละที่คอต้นหนังกับคอเป็ดนั่เนาะขังไว้ยันรอเป็นมานกินเป็ดไปเน้ะสามตัวเลยเนาะสีหุ่นโอยกระด้างมปนสีก็คือบัวแท้โอ้ชิได้ใส่บัวลายพี่น้องนี่เห็นว่าดาวดาวอยอย Man man man, my hết or cốc kia lắm mặt Đẹp, thom thom mặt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  thom con cả, mặt mốc, tâm con cả thom mặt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  thom ยังช่องล่างอีกอ่าโอ้ยอ,อย่าขึ้นที่เขาไม่เง่องนี่แต่ชิเดลไลโต้อยู่ปีหน่อยมันใส่บ้าใส่ทิทมเนาะนี่แล้วก็ที่ฮักคาเนาะเพราะว่ามันบุ้งอยู่จับกองนี่นล่างที่ถ่ายก็ถือ cú lăng nữa ôi oh, nè giờ phi động rồi tay đang thứ khó mà phi động ấy đây nhạc chỉ biết tốt phụ này thì hao lẻo nó, 6 lang để tô ตัวน,นี้เขาค้าแล้ว,ลวเนาะเล,กะลยก็เาสิมาเกือเพชรได้ไปนี่จะก่อนเาสิเกือเเกือเพชรกันกมาย,ยกบมามายเกือเพชรยากุ้กบหอมเดียว

uh -huh. จะเป็น่อยข้อๆครับ Iki-iki Iki-iki Pemakamu Iki-iki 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 E <coughs> นี่จะิตอนนี้เากลังอาหารเจอเป็นหน่อยเนาะ โอ้ยโนเกลือขึ้นมนกินมันไปหาเนี่ยเนาะเออแล้วเดี๋ยวต้องลองปรึกาอ bên nó nó chỉ bận này. phải tự đồ đọc, có lẽ. Thì đọc Để ở đồ cổ này dạng trăng gì đó bình này cho mất nhang cái này nó. không bằng quai sưu của luôn อยู่น่เอนเตือนเตอดัสำหรับคลิปนี้ก็สิโจเพียงเท่านี้น้องเนะได้มักระกดไไหลกดแช่นี่เด้อพี่น้องเด้อมีเขาพาพี่นมมายามเบกกบเนาะแล้วก็กือเพ็ดน้ำหอมนี่ก็ขาหมมเขาใจหลายนาะสำหรับเขาส้มแบติมตาส่งเป็นหน่อยบันเทิงเนาะรลยก็อย่าลืมกดไไหลกดแช่กดกระดิ่งกสักใครนยเด้อพี่น้องเด้อ่อเป็นกำลังใจกับพิมงานเขาเนี่ย หมักกระกดบ่มักกระกดดพี่ห่งคิดแบบบ้านๆเอาสำหรับที่น,นี่จดเวียงทีน่นี่ไปก็ได้พี่หน้องบ๊ายบาย